เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุ่งไปที่ ตัวภาวะผู้นำของผู้บริหารแล้วจะประสบความสำเร็จจะ success หรือไม่เนี่ยตัวท่านมีความสำคัญ นะครับท่านกลับไปท่านเปลี่ยนอย่าง เปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ยากเปลี่ยนตัวเราเองได้ง่ายที่สุดนะครับอันนี้สำคัญฝากไว้กับทุกท่าน นี่เรื่องของจำเนียนครูขาดครูเกินอะไรก็ข้ามไปครูสอนไม่ตรงก็มีข้อมูลให้ท่านแล้วนะครับ นะ บางคนได้รับการพัฒนาเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครก็เป็นศูนย์ในการพัฒนาทุกคนมีสองวุฒิสามารถเขียนย้ายไปได้สองโรงเรียนได้เลยเช่น จบศิลปะไปเรียนต่อด้านคณิตศาสตร์เวลา เวลาเขียนย้ายได้สองเอก นะครับไปเพิ่มเป็นสองวุฒินะครับทำได้ หลายๆส่วนนะครับอย่างของเราเองมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เองก็จะเป็นศูนย์ในการพัฒนาคูปองพัฒนาร่วมกันนะครับสพทเห็นไหมทุกอย่างมันมันมาลิงก์กันหมดไม่ใช่ว่าอยู่ในอุดมศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ในสพท ทุกอย่างทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น ประสานมิตรก็มาดูสพทเรื่องของการ ประเมินเรื่องของการสอบผู้บริหารการคัดเลือกจุฬาสอบครูสวนดุสิต สอบบุคลากรสอบครูสอบผู้บริหารหลายส่วนมาช่วยกันหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องของ เนี่ยของกลุ่มมหาลัยราชภัฏเห็นไหมการผลิตต่างๆนะครับเป็นยุทธศาสตร์ในแต่ละกลุ่มจะเน้นอย่างไร นะเพราะฉะนั้นทุกคนทำในส่วนที่ตัวเองถนัด นะสำคัญมากนะครับ เพื่อจะได้ลดการซ้ำซ้อนนี่คือกรอบแนวคิดของการพัฒนาคนตลอด ช่วงอายุนะครับอันนี้สำคัญ อันนี้เขาวิเคราะห์แล้วก็ ศึกษา มองเทรนด์ไปข้างหน้าว่าในส่วนของการพัฒนาคนเนี่ย ในระบบพัฒนาอย่างไร นอกระบบพัฒนาอย่างไรตามอัธยาศัยก็คือกศนเดิมเนี่ยจะพัฒนาอย่างไรแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับแบ่งหน้าที่กันชัดเจน ท่านดูเอกสาร นี่นี่คือของการ เปลี่ยน ที่ ครั้งสำคัญนะครับเปลี่ยนจากอกคสเขต มีกสจ นะครับโครงสร้างใหม่เป็นอย่างไรนะครับเปรียบเทียบนะครับโครงสร้างเดิม นะ พอโครงสร้างใหม่เห็นไหมครับนะ ท่านก็ดูว่าเรื่องของขั้นตอนวิธีการต่างๆนะครับมันเปลี่ยน และที่สำคัญช่วงนี้นะครับถ้าเกิด สอบ ครั้งต่อไปนะครับลดปัญหาเรื่องข้อร้องเรียนเรื่องทุจริตเรื่องและสามารถทำได้ดี นั่นคือเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการเปลี่ยนโครงสร้างสามารถทำงานได้คล่องตัวมากขึ้น การบริหารจัดการอัตรากำลังครูขาดครูเกิน นะครับการย้ายข้ามเมื่อก่อนทำค่อนข้างยาก ต่อไปมันจะบูรณาการทำร่วมกันได้ อย่างดีนะครับอันนี้สำคัญมาก เรียนถามท่านอาจารย์ดรเดชคุณให้ผมพูดถึง กี่โมงหรือหมดเวลาแล้ว อีกกี่นาที นะครับโอเค ขอบคุณมากครับท่าน ท่านอาจารย์เดชคุณท่านก็กรุณาให้ผมมานะครับ ผมก็ไม่มาไม่ได้มีแต่อาจารย์เราเท่านั้นเลยนะครับเหมือนท่านอาจารย์ดร ทุกท่านนะครับ ก็มาได้กลับมามาเจอพี่ๆน้องๆนะครับ นี่คือเรื่องของประชารัฐที่ จะแตกต่าง จากเรื่องของประชานิยมนะครับท่านดูให้ดีเพราะตรงนี้นอกจากจะมาดูแลเรื่องของ งบประมาณบางส่วนแล้วเขาเข้ามาในตั้งแต่ประเมินเลยนะครับ มารอบแรกเลยมาเรื่องของการประเมินเรื่องของการ พัฒนา และในเรื่องขององค์ความรู้เอกชน นำองค์ความรู้วิธีการที่เขาประสบความสำเร็จมาใช้กับพวกเรา มาใช้กับรัฐบาลมาใช้กับโรงเรียนเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำแค่ ไม่ทำแค่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวไม่ทำเหมือนกับ ซี เอส อาร์ ที่มาแจกของมอบทุนถ่ายรูปแต่นี่ทำยาวต่อเนื่อง นะครับทำยาวต่อเนื่อง และที่สำคัญ เขาแบ่งส่วนกันว่าคนไหนจะพัฒนาคนไหนจะให้ทุนคนไหนจะ เน้นเป็นเรื่องของ on the job training ฝึกลงไป ส่งทีมมานะครับประชุมกันหลายครั้งในแต่ละครั้งนี่ก็ต้องมาตั้งแต่แชร์ความรู้แล้วจะมาเรื่องของจูนเข้าหากันก่อนเพราะเอกชนเนี่ยเขาจะ มีวิธีการทำงานที่รวดเร็วแล้วก็ ไม่ไม่ติดกรอบเรื่องของระเบียบระบบระเบียบแต่เราเนี่ยขยับทีก็ระเบียบโน่นนี่นั่นแต่เมื่อสองส่วนมาตรงกันปั๊บ เป็นส่วนของประชารัฐไม่ว่าจะเป็นบ้านประชารัฐเห็นไหมคนก็จองกันเต็มเลยโรงเรียนประชารัฐเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้นำร่องอยู่ แต่ว่ามีทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ หลายท่านได้ฟังไปแล้ว นี่ก็คือส่วนของการขับเคลื่อนนะครับ มี partner และที่สำคัญก็คือ Connect อี ดี ก็คือมีส่วนของทีม นะครับ Connect อี ดี อี ดี ก็ Education นั่นแหละนะครับที่จะเข้ามาดูแลในส่วนของการจัดการศึกษา ครับ นี่คือส่วนของ ผู้บริหาร จะได้รับการพัฒนา ตามหลังจากที่ประเมินเสร็จแล้วนะครับประเมินภาวะผู้นำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาแบ่งกลุ่ม นะคนไหนที่ มี เรียกว่าอยู่ในระดับที่หนึ่งระดับดีแล้วเนี่ยก็ต้องต่อยอดออกไปคนไหนกลางๆต้องพัฒนาให้ขึ้นระดับสูงให้ได้คนไหนที่อยู่ระดับล่างต้องพัฒนาด้วยอีกหลักสูตรหนึ่งเพราะฉะนั้นแนวของการพัฒนาจะไม่ได้เหมาโหลจะไม่ได้ หว่านไปทั่วทั้งหมด จะจำแนกตามเฉพาะนะครับอันนี้สำคัญมากซึ่งสอดคล้องกับ ไอ ดี Plan นะครับ Individual แต่ละบุคคลนะครับอันนี้ก็คือเรื่องสารวัตรเราทราบแล้วนะครับหลายด้านการจัดการศึกษาทักษะการดำเนินชีวิตต่างๆสำคัญ ด้านนวัตกรรม ตรงนี้สำคัญที่สุด เวลาเราไปดูต่างประเทศนะครับนะ อย่างเช่นตัวอย่าง เราไป ต่างประเทศไปเกาหลี ยิ่งหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าเช่าเหมาลำมาตีกอล์ฟบ้านเราเลยเพราะที่โน่นมันหิมะตกมันก็ทำอะไรไม่ได้ปลูกผักปลูกหญ้าไม่ได้เลยก็ถึงต้องมีเก็บผักลงไปเป็นกิมจิใช่ไหมครับนะการถนอมอาหาร เขาสามารถ สร้างเรื่องของนวัตกรรมก็คือเรื่องของอะไร เห็นชัดเจนเลยเครื่องสำอางเห็นไหมบ้านเราไปโอ้โหไปกลับมาหน้าเด้งกันทุกคนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะเพราะว่ามันสร้างมูลค่าเพิ่มไง ข้าว หนึ่งจานบ้านเราเนี่ยนะครับ ข้าวหนึ่งจานอ้าวจากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารข้าวสวยนี่หนึ่งจานราดแกงเท่าไหร่ที่มหาลัยเรายี่สิบห้าสามสิบอ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นทำเป็นข้าวผัด มันมูลค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหม ข้าวผัดราคาจะแพงกว่าข้าวสวยธรรมดา เติมโน่นนี่นั่นนิดหน่อย ถ้าเอาข้าว ไปต้มเป็นอะไร เป็นเหล้าโทเป็นเหล้ากันไปหมักเป็นเหล้า นะครับตอนนี้ก็ถูกกฎหมายแล้วไปเป็นเหล้ากันราคาก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเอาข้าว ไปสกัด เป็นเครื่องสำอาง ราคาเพิ่ม เป็นร้อยๆเท่าครับตอนนี้น้ำนมข้าวเอามาทำเป็นครีม นะเอามาทำเป็นเครื่องดื่มทั้งหมดเนี่ยข้าวเป็นพืชมหัศจรรย์ของโลกเลย นะทำได้ทุกอย่างเป็นครีม จากมูลค่าข้าวหนึ่งกิโลเนี่ยครับยี่สิบบาทเนี่ยถ้ามาทำเป็นเครื่องสำอาง สองหมื่นสามหมื่นเห็นไหมนี่คือเรื่อง ของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เรื่องของความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ตอนนี้เรากำลังรัฐบาลกำลังส่งเสริมเรื่องของไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า สี่จุดศูนย์ นั่นคืออะไรนั่นก็คือยุคของ ความคิดสร้างสรรค์ยุคของนวัตกรรม ผมไป อิตาลีผมหลายท่านเคยไปผมไปแล้วผมก็สงสารเขานะครับผมสงสารเพราะว่าเฮ้ยทำไมมันลำบากกว่าเราเยอะเลย ลำบากกว่าเราเยอะเลยไปกินกาแฟก็แก้วนิดเดียวแพงก็แพง นิดเดียวบ้านเรากินเบ้อเร่อเลยไป ไม่ได้โฆษณานะไปปั๊มที่มันมีอเมซอน ห้าสิบบาทหกสิบบาทอย่างหรู แค่นั้นอ่ะเราได้แก้วเบ้อเร่อเลยของเขา นิดเดียว แต่เขาทำอะไรมีชื่อเสียงเรื่องแฟชั่นครับเรื่องน้ำหอมก็คือใช้เรื่องของความคิดสร้างสรรค์นั่นเองครับผลิตจากสิ่งที่เขาแทบไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันสงครามโรมันมันทำซะ ศูนย์เรียกว่า เสียหายไปเยอะนะครับแต่เขามีความคิด มีความคิดสร้างสรรค์ นะ ในเรื่องของแฟชั่นเห็นไหมออกแบบมานี่แพงน้ำหอมเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยสำคัญมากๆเราจะต้องผลิตคนอย่างไร ให้ไปรองรับกับเรื่องนั้นได้ นะเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ อันนี้สำคัญนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับอยากจะให้ท่านได้ชมนะครับมากๆเลยเพราะว่า หลายที่นะครับผมไปแล้วผมก็ ทึ่งในแนวคิดของเขานะครับ ว่าเขา มีแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องของ การคิดเชิงระบบนะครับมันจะเป็นคลิป ขำๆนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า เรามองในเรื่องของ ความคิดของเขานะครับ ตรงนี้ เป็นการนำเสนอที่ เขา ได้ทดลองนะครับนะ อันนี้เป็นเพื่อความบันเทิงนะครับนะแต่ให้ท่านเห็นในเรื่องของ การ เชื่อมโยงนะครับระบบต่างๆเข้ามา
I'm Nelson Howe.
อันนี้ Professor Nelson Howe นะ
I lived in Bangkok for three years. This is the story of my first time in Bangkok. Bangkok, first time. You mean Lotto? I didn't play it in the U S A. It's not that much fun. Patch. Combined with the statistical data, think about this. If that, if they see a two-headed dog, thousands of years, many got, I like when they go those numbers on the trees.
เดี๋ยวเลื่อน ให้ท่านไปชมท้ายๆนะครับเดี๋ยวมัน
It is
สถิติถูกเลขไวที่สุด
ยาว เดี๋ยวดูนะครับ
patient with them.
เขามาดูว่าคนไทยขอหวยอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยเรานะครับ มาขุดหวย
นั่นมันลุงแสวงโกฟิงเกอร์นี่นะ
Who's that?
ราชาขูดเลขของเมืองไทยฉายามีทองคำ
สถิติถูกเลขไวที่สุด สิบสี่จุดสองแปด วินาที
โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ แห่งวงการหวยไทย